ตอนแรก ที่ย้ายเข้ามาที่นี่รันก็คิดว่าที่นี่คือสวงสวรรค์นะคะ แต่ตอนนี้ก็นรกดีๆนี่เองอะ
จะนรกหรือสวรรค์น่ะมันขึ้นอยู่กับคนครับ ไม่ใช่สถานที่หรอก รันคิดว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมความเลวไหมครับ
ไม่นะคะ รันคิดว่าเด็กเป็นผ้าขาวค่ะ เกิดมาพร้อมกับความบริสุทธิ์
แต่รันดูตอนนี้สิครับ กักตัวกันมาหนึ่งอาทิตย์ คนที่เราเคยคิดว่าเขาเป็นคนดีเนี่ย ก็เผยธาตุแท้กันหมด เราไม่รู้เลยว่าคนที่เราอยู่ด้วยทุกวันเนี่ย โดนเชื้อร้ายกัดกินจิตใจกันไปมากขนาดไหนแล้ว
บางคนเมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเอาตัวรอดก็แบบนี้แหละค่ะ ถ้าโลกนี้มีแต่คนดีก็คงจะดีนะคะ ถ้าวันหนึ่งฉันกลายเป็นคนคลั่งขึ้นมา ฝากแกฆ่าฉันด้วยนะ
เธอจะไม่เป็นผู้ติดเชื้อ และก็จะไม่มีอะไรทำร้ายเธอได้ ฉันไม่ปล่อยเธอสู้คนเดียวหรอก แต่สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้นะ คือหาตัวคนที่ปล่อยยา เรามีอะไรทำกันอีกเยอะ
โดนตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตแบบนี้พี่ว่าก็ดีสำหรับเด็กนะครับ
ยังไงเหรอคะ
ก็จะได้ไม่ต้องเล่นเกมมือถือไม่ต้องเสพสื่อโซเชียลแล้วก็หากิจกรรมดีๆทำแบบนี้ครับ